ตอนที่ห้าสิบ คาดเดาแม่นยำ คุณกำลังทำอะไรอยู่ดูการแสดงสิ ปิงว่านต่อยฟังเย่อย่างสนุกสนานเรียกเขาว่าคนขี้อิจฉา ข้อความยังหลั่งไหลต่อ ฉันย้อนกลับเพื่อตรวจสอบหลังจากเห็นความคิดเห็นสุดยอด ฉันประกาศเพียงฝ่ายเดียวว่าฉันกำลังมีความรัก ฉันขอประกาศว่าเธอเป็นภรรยาของฉัน กล้าที่จะแย่งชิงความรักของฉันเหรอ เอาละมาดวลกัน แม้ว่าส่วนของปิงว่านจะจบลงแล้วแต่ความคิดเห็นหัวข้อย่อยจำนวนมากยังคงพูดถึงเขา ฟางเย่ขมวดคิ้วขณะที่เขาเฝ้าดู ปิดความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อย่อย คนสมัยนี้เรียกชื่ออะไรก็ได้ตามใจชอบมันน่าอับอายจริงๆ ปิงว่านปลอบใจเขาอย่างสนุกสนานว่า ผมมีลูกชายแล้วพวกเขาไม่มีโอกาสแล้ว อย่ากังวลกับเรื่องพวกนี้ปิงว่านกล่าวต่อ นี่คือวัฒนธรรมออนไลน์ในทุกวันนี้พวกเขาพูดเล่นๆว่าคนที่หน้าตาดีเป็นสามีหรือภรรยาทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องตลกก็เท่านั้น ใครจะรู้บ้างว่าทำเบื้องหลังกี่คน เช่นเดียวกับที่เขาแอบแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพถ่ายโปรโมทของดาราภาพยนตร์ บนเว่ยป๋อพร้อมชมว่าสามีของเขาดูหล่อแค่ไหน ฟางเย่ต้องไม่มีวันรู้เรื่องนี้ กลุ่มที่ทำบะหมี่เนื้อก่อนหน้านี้หลายคนก็เรียกเชฟว่าสามีเหมือนกันใช่ไหม ในกลุ่มจากซานเฉิงหัวหน้าพ่อครัวเป็นชายหนุ่มชื่อฟู่เฟิงซิงด้วยรูปร่างหน้าตาที่เฉียบคม แต่งกายด้วยชุดเชฟสีดำเขาเปล่งประกายออร่าที่เท่และหล่อ มีความคิดเห็นมากมายที่ทำให้เขาใจสั่นโดยบอกว่าพวกเขาจะกินบะหมี่เนื้อของเขาแม้ว่าจะไม่มีเนื้อวัวก็ตาม ในขณะที่ปิงว่านดูต่อไปเขาก็พูดอย่างมั่นใจและเล่นๆว่าคงจะแปลกถ้าคนที่หน้าตาดีอย่างผมไม่ถูกเรียกว่าสามี ฟางเย่แต่งงานกับผมคือโชคลาภที่คุณสะสมมาแปดชั่วอายุคนและคุณก็ถูกแจ็คพอตแล้ว ฟางเย่จูบบนแก้มที่เชิดขึ้นของเขาและหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครยกย่องตัวเองเหมือนคุณได้หรอก การแต่งงานกับปิงว่านเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำมา คุณหมายถึงอะไรด้วยการยกย่องตัวเอง ปิงว่านกล่าวด้วยรอยยิ้มถ้าเขามีหางตอนนี้คงกระดิกหางขึ้นไปบนท้องฟ้า ฉันแค่พูดให้ชัดเจน ฮะ ปิงว่านสังเกตเห็นการแนะนำสั้นๆของผู้เข้าแข่งขันที่แวบเข้ามา ฝางจือ ปิงว่านกรอกลับวิดีโอไม่กี่วินาทีและหยุดชั่วคราวเพื่อแนะนำผู้เข้าแข่งขันเขาพูดถูก โดยระบุว่าชายวัยกลางคนคนนี้เป็นหัวหน้าพ่อครัวของฝางจือ จูห่าว ปิงว่านรำพึงว่า ลุงจูห่าว ลุงของเขาเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอ ไม่ได้คาดหวังให้พวกเขาส่งตัวแทนมาชมรายการนี้ดูเหมือนว่าเขาจะขโมยสปอตไลท์ของพวกเขาไป จูห่าวเตรียมอาหารจานที่ค่อนข้างซับซ้อนดูเหมือนว่าจะมีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างความประทับใจเหมือนเดิม จานนี้เป็นหนึ่งในอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในห้วยหยาง ปลาไหลเนื้อนุ่ม จูห่าวกล่าวอย่างมั่นใจว่า ฉันรับประกันว่ารสชาติที่ไม่มีใครเทียบได้ของมันจะถูกใจกรรมการที่นับถือของเรา ซุนหมิงสูดลมหายใจก่อนจะชิม ความคาวไม่มีเหลือเลยปรุงมาอย่างดีเนื้อแน่นแต่นุ่มฉันชอบมันมาก ซุนหมิงให้ความเห็นว่าซอสนี้เข้ากับปลาไหลได้อย่างลงตัวเสียเพียงอย่างเดียวคือความเข้มข้นนั้นหนักเกินไปเล็กน้อยทำให้เกิดลักษณะคล้ายเยลลี่ซึ่งส่งผลต่อการนำเสนอของจาน ฉันจะจดบันทึกสำหรับอนาคต จูห่าวตอบด้วยริมฝีปากเม้มแน่นและพยักหน้าเป็นการรับทราบ การทำให้หนาขึ้นได้รับการจัดการโดยผู้ช่วยที่ได้รับการแต่งตั้งโดยจูห่าวและแน่นอนว่ามันผิดปกติเล็กน้อย อย่างที่คุณบอกมันชุ่มฉ่ำจริงๆหลังจากชิมแล้วเจียงเซินก็พยักหน้าเห็นด้วยและอธิบายอย่างละเอียดว่าปลาไหลตัวนี้ซึ่งมีชื่อเรียกขานว่าสีเขียวขนาดเท่าปากกาถูกเลือกตามขนาดและความยาวโดยเฉพาะเพื่อให้แน่ใจว่าอาหารจานนี้จะเน้นความนุ่มและละลายในปาก เคล็ดลับการทำอาหารถูกเพิ่มเข้าไปในขั้นตอนหลังการผลิตหากปลาไหลมีขนาดใหญ่เกินไปเส้นใยกล้ามเนื้อของมันจะมีอายุมากขึ้นรสชาติจะลดลงหากน้อยเกินไปผลผลิตก็จะน้อยและเนื้อจะสลายตัวได้ง่าย เซินหมิงถามว่านี่เป็นปลาไหลด้วยหรือเปล่าฉันค่อนข้างวิตกนิดหน่อยที่จะลอง ส่วนความคิดเห็นระเบิดเพราะคำพูดของเธอ เอาน่าถ้าคุณจะจัดงานแสดงการทำอาหารอย่างน้อยก็เป็นมืออาชีพ แน่นอนว่าคุณไม่ได้ลิ้มรสปลาไหลตุ๋นก่อนหน้านี้เพราะมันไม่ได้มาตรฐาน แต่คุณไม่สามารถข้ามสิ่งนี้ไปได้เมื่อพ่อครัวทำหน้าที่อันโดดเด่นเช่นนี้ เย่ซิงกลัวสิ่งมีชีวิตที่ยืดยาวหยุดวิพากษ์วิจารณ์เธอได้แล้ว พูดแบบนั้นฉันก็ลังเลที่จะกินปลาไหลเหมือนกัน นี่มันไม่ดราม่าไปหน่อยเหรอนี่เป็นหนึ่งในอาหารจานเด่นของเราในห้วยหยางมีอะไรต้องกลัว เมื่อปลาไหลสุกดีก็อร่อยถ้าไม่เช่นนั้นก็ค่อนข้างคาวเป็นอาหารที่ทดสอบทักษะของเชฟจริงๆหลังจากกัดเข้าไปแล้วเจียงเซินก็ให้ความมั่นใจกับเซินอยู่ว่ามันน่ายินดีจริงๆแค่กัดคำเดียวแล้วคุณจะต้องการเพิ่มอีก แม้ว่าในตอนแรกจะลังเลแต่ในที่สุดเซินอยู่ก็ลองชิมอาหารจานนี้หลังจากได้รับกำลังใจจากกรรมการคนอื่นๆจากนั้นจึงตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงชวนคนดังมาโชว์อาหารเลิศรส จริงๆแล้วเธอไม่สามารถยึดติดกับการแสดงได้เหรอ บางทีการแสดงของเธออาจไม่เสมอกันนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไปออกรายการวาไรตี้ล้อเล่น เอาหน่าในที่สุดเธอก็ได้ลิ้มรสมันแล้ว ทุกคนมีความกลัวไม่จำเป็นต้องโจมตีใครทั้งนั้น ถ้าเธอตกลงที่จะเป็นผู้ตัดสินอาหารอย่างน้อยเธอก็ควรจะเป็นมืออาชีพ อาหารห้วยหยางมีความพิเศษอะไร มันดูไม่น่ากินเลยด้วยซ้ำ ฉันมาจากห้วยหยางพูดตามตรงนะฉันก็ลังเลกับอาหารจานนี้เหมือนกัน เนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับปิงว่านฟางเย่จึงให้ความสนใจกับจูห่าวเขาแสดงความคิดเห็นว่าธุรกิจที่ฝางจือลดลงดูเหมือนว่าจูห่าวจะพยายามใช้ประโยชน์จากรายการนี้เพื่อพลิกสถานการณ์และดึงดูดลูกค้า ปิงว่านครุ่นคิดพ่อครัวมีทักษะอย่างแน่นอนแต่พวกเขาใช้แนวทางที่ผิดกับอาหารของพวกเขา แม้ว่าเมนูปลาไหลจะอร่อยจริงๆแต่รูปลักษณ์ภายนอกของมันก็อาจขัดขวางหลายๆคนได้เช่นเซินอยู่ผู้ที่ระวังสัตว์ตัวนิ่มที่ยืดยาวทำให้ไม่น่าดึงดูดใจสำหรับผู้ชม จูห่าวมุ่งความสนใจไปที่การสร้างความประทับใจให้กับกรรมการด้วยรสนิยมเท่านั้นโดยลืมไปว่าแม้จะเป็นรายการอาหารแต่ก็ยังเป็นความบันเทิงสิ่งแรกที่ผู้ชมรับรู้ไม่ใช่รสชาติแต่เป็นรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ของอาหารเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้ยาวนานที่สุดพวกเขาสามารถจินตนาการได้อย่างง่ายดายว่าอาหารจานนั้นอร่อยแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น กล่าวโดยสรุปคือพวกเขาพลาดกลยุทธ์สำคัญและตามหลังปิงว่านเล็กน้อย จากการชิมอาหารจากผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเราในรอบนี้ ยี่สิบสี่ กลุ่มจาก สามสิบหก กลุ่มได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการและจะได้ผ่านเข้าสู่การแข่งขันทำอาหารครั้งต่อไปของเราพิธีกรประกาศด้วยความกระตือรือร้น พิธีกรกล่าวต่ออย่างกระตือรือร้นถึงผู้เข้าแข่งขันที่ประสบความสำเร็จทุกคนอย่าชะล่าใจความท้าทายที่ยากยิ่งกว่ารอคุณอยู่ หลังจากดูตอนนี้ปิงว่านประมาณคร่าวๆว่าในบรรดา สามสิบหก กลุ่มดูเหมือนว่าประมาณ สิบ กลุ่มจะมีความสามารถอย่างไรก็ตามการตัดสินของเขาอาจไม่แม่นยำเนื่องจากเขาใช้รายการตัดต่อโดยไม่ได้เห็นการปรุงอาหารจริงๆปิงว่านส่งข้อความหาเกิงเล่ย จากปิงว่านฉันดูตอนนี้เสร็จแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆฉันหัวเราะตลอดทางสนุกสนานมาก เกิงเล่ยตอบกลับหลังจากนั้นไม่นาน จากเกิงเล่ยบอกคุณแล้วว่าการวางแผนการแสดงนั้นคุ้มค่า จากเกิงเล่ยคุณอาจต้องการตรวจสอบบนเว็บปอรายการซื้อหัวข้อที่กำลังมาแรง จากเกิงเล่ยอย่างไรก็ตามฉันได้ยินมาจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทว่าผลตอบรับนั้นเกินความคาดหมายของพวกเขามาก แผนกประชาสัมพันธ์ของบริษัทเกิงเล่ยจ่ายเงินให้กับการค้นหาที่กำลังมาแรงเพื่อโฆษณารายการซึ่งดึงดูดผู้ชมได้บางส่วนแต่คุณภาพของการแสดงเป็นสิ่งสำคัญ ไม่เช่นนั้นไม่ว่าคุณจะซื้อหัวข้อที่กำลังมาแรงจำนวนเท่าใดมันก็จะไม่เกิดผลและจะถูกตอบโต้กลับ จากปิงว่านฉันจะดูก่อนแล้วค่อยคุยกันทีหลัง ปิงว่านเปิดหน้าค้นหาบนเว็บป๋อและเห็นหัวข้อมาแรงหัวข้อแรกรายการวาไรตี้อาหารที่สนุกที่สุด ตามด้วยสัญญาณ trending เขาคลิกไปที่บล็อกเกอร์ดังกล่าวและเห็นบล็อกเกอร์อาหารชื่อดังหลายรายที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนแนะนำ The Chef is Here จาก Food Love รายการวาไรตี้อาหารในประเทศที่หายากเก็บไว้ดูในขณะที่ยังทำได้ จาก Food Feast การแสดงอาหารสุดานที่ทำให้ฉันประหลาดใจอยู่เสมอสนุกกว่าดูละครอีกตรวจสอบแล้ว บางคนถึงกับแชร์ภาพเชฟสุดหล่อจากรายการด้วย จาก Cooking King มาเพื่ออาหารอยู่เพื่อความสวยงามนี่คือรูปภาพ หัวเราะตายรายการนี้ไปดูเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นโชว์ระดับท็อปแต่แล้วกลับลังเลเมื่อฉันตัดสินว่ามันอยู่ในระดับปานกลางเนื้อหาระดับสูงก็ปรากฏขึ้นสรุปคือเป็นรายการวาไรตี้มหัศจรรย์ มีก้อนเนื้ออยู่หลายตัวในนั้นไปดูกันเถอะสาวๆคุ้มสุดๆจากนางฟ้าน้ำรูปลักษณ์เหล่านี้เป็นอย่างไรส่วนหนุ่มคนที่สองในภาพนี้ผมชมแน่นอน จากคนรักเนื้อ เมื่อคืนสะดุดล้มเพราะความดูดีของเชฟคนหนึ่งและไม่สามารถหยุดดูได้แม้กระทั่งอาหารที่น่าอิจฉาและอยากร้องไห้ จากชามะนาว น่าทึ่งมากข้อเสียอย่างเดียวคือมันไม่พอรอติดตามตอนต่อไปของ The Chef is Here อย่างใจจดใจจ่อ จากแฟนหมูทอด ร้องไห้ระหว่างดูรายการหมูทอดของฉันก็รู้สึกน่ากินน้อยลงทันที จากขาหมูตุ๋นขอบคุณนะที่แสดงให้ฉันแนะนำอาหารกลางวัน จากห่านตุ๋นหม้อดินสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จะกินอะไรดีลองร้านอมตะสิรับรองว่าแต่ละจานอร่อย จากหมูรสปลาต่อคิวงานร้านอาหารอมตะแล้วสาบมันช่วงนี้งานยุ่งตลอดแต่ตั้งแต่รายการออกอากาศแถวก็เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณพร้อมรูปภาพ ร้านอาหารอมตะทำไมต้องยุ่งยากถ้าเก่งขนาดนั้นก็ออกรายการหรือเปิดสาขาเพิ่มได้เลย จากมะเขือยาวรสปลาผมอยู่คิวเดียวกับคุณครับโดยพิจารณาจากภาพสาขาฟีนิกซ์สตรีทมันเป็นโชคชะตาไอดีของเราก็คล้ายกันด้วยซ้ำกินข้าวด้วยกันไหมฉันเป็นคนเดียวที่ใส่สีม่วงและสังเกตได้ง่าย ไม่ควรอยู่ในรถห้าห้าเปลี่ยนมื้ออาหารเป็นงาน meeting แฟนเหรอ ลูกชิ้นห้าลูกในคำเดียวโอ้พระเจ้าอิจฉาจังเลยทำไมพวกคุณบางคนมักจะเจอคนที่ใช่เพียงแค่กินข้าวนอกบ้าน คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับคิวใหม่ที่งานบ้างไหมมันเหมือนกับการหาคู่ออนไลน์และการจับคู่รวมกัน ปิงว่านตกตะลึงเขาไม่ได้จินตนาการถึงความเป็นไปได้เช่นนั้นอย่างไรก็ตามการขยายงานควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คุณป้าแม่บ้านหลังจากเตรียมซุปซี่โครงข้าวโพดแล้วเข้าไปหาปิงว่านแล้วถามว่าซุปซี่โครงพร้อมแล้วคุณต้องการตอนนี้เลยไหม ผมต้องการตอนนี้ครับปิงว่านตอบพร้อมผลักฟางเย่อย่างง่ายดายและคุ้นเคยเอามันมาให้ผมหน่อย คุณป้าตอบว่าได้แล้วค่ะ หลังจากเสิร์ฟชามปิ้งว่านแล้วเขาก็จิบเป็นครั้งคราวโดยสูญเสียการคำนวณสถานการณ์ทางการเงินในปัจจุบันของเขา อืม หลังจากนั้นไม่นานปิงว่านก็ต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายรายได้ทั้งหมดของเขาได้ถูกนำไปลงทุนใหม่โดยไม่มีเงินทุนสำหรับการขยายธุรกิจ ทุกวันฟางเย่เตือนปิงว่านให้กินซุปที่มีคุณค่าทางโภชนาการของเขาคุณคิดอะไรอยู่กินเนื้อให้หมดด้วย เสียงดัง ขณะที่ฟางเย่พูดจบช้อนของปิงว่านก็หลุดจากมือของเขาและตกลงไปบนพรม อุ๊ยหลุดมือไปแล้วปิงว่านอุทานและเงยหน้าขึ้นมองฟางเย่อย่างไร้เดียงสา ฟางเย่บีบแก้มปิงว่านและถามอย่างล้อเล่นว่าคุณอายุสามขวบหรือเปล่าแม้แต่เด็กเล็กก็จับช้อนได้ดีกว่าคุณเสียอีก ปิงว่านตอบกลับอย่างตั้งรับว่าผมหมดแรงไปกับความคิดแล้ว ฟางเย่ปล่อยมือหยิบช้อนขึ้นมาแล้วนำไปที่ห้องครัวเพื่อทำความสะอาด เมื่อดูฟางเย่ความตระหนักก็เริ่มขึ้นกับปิงว่านเขามีสามีที่ร่ำรวย เขาแต่งงานกับคนร่ำรวยจริงๆและเกือบลืมความจริงข้อนี้ไปแล้ว ที่รักปิงว่านคุกเข่าบนโซฟาและเมื่อฟางเย่โผล่ออกมาจากห้องครัวเขาก็ยิ้มให้ฟางเย่ด้วยสีหน้าอ่อนหวานและซาบซึ้งใจจนเกินไป ความโปรดปรานที่ไม่พึงประสงค์มักจะหมายถึงการหลอกลวงหรือการขโมยฟางเย่พูดอย่างเย็นชาโดยไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส คุณกำลังทำอะไรอยู่จอมโจรตัวน้อย รอยยิ้มของปิงว่านหายไปทันทีและเขาก็ไม่น่าผมยิ้มให้คุณไม่ได้เหรอ ฟังเย่กล้าคาดเดาว่า คุณต้องการที่จะขยายร้านแต่คุณขาดแคลนเงินทุนใช่ไหม ปิงว่านอุทานด้วยความไม่เชื่อคุณเดาได้แม่นขนาดนี้ได้ยังไงคุณน่าทึ่งจริงๆที่รัก มันไม่ใช่การคาดเดาที่ยากนับตั้งแต่ปิงว่านตัดสินใจเข้าร่วมในการแสดง ฟังเย่คาดหวังว่าเขาจะเผชิญกับปัญหานี้ด้วยความนิยมที่เพิ่มขึ้นของเรื่องราวนี้แน่นอนว่าขั้นตอนต่อไปคือการขยายตัว ฟังเย่เพลิดเพลินกับการจ้องมองที่น่าชื่นชมของปิงว่านเด็กโง่ เขาพูดโดยตรงว่าคุณต้องการเท่าไหร่ฉันจะลงทุนให้ ตรงไปตรงมาขนาดนั้นเลยเหรอปิงว่านถามว่าคุณจำได้ไหมว่าคุณปฏิเสธผมโดยไม่ลังเลเมื่อผมขอเงินกู้ครั้งแรก เย็นชาและไร้หัวใจชะมัด ฟังเย่สัมผัสจมูกของเขาด้วยความไม่ทันรู้ตัวที่รักอย่าจมอยู่กับอดีตเลย ปิงว่านไม่ใช่คนที่มีความแค้นเขาแค่ล้อเล่นกับฟางเย่จากมุมมองของฟางเย่การให้คนรู้จักยืมเงินหลายสิบล้านโดยไม่ตั้งใจนั้นไม่สมเหตุสมผลเลย ปิงว่านกล่าวเสริมว่าผมเคยอวดว่าถ้าคุณให้ผมยืมเงินผมจะชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยภายในหกเดือนเมื่อมองย้อนกลับไปผมดีใจที่คุณไม่ได้ทำเช่นนั้นไม่เช่นนั้นผมอาจจะต้องติดหนี้คุณและทุกสิ่งที่ผมมีคงไม่พอให้คุณ ฟางเย่ตอบว่า นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น ปิงว่านหืม ฟางเย่กล่าวว่าฉันไม่ต้องการค่าตอบแทนจากคุณแค่มีคุณก็พอแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ปิงว่านซึ่งเป็นตัวตลกก็เขียนเรื่องราวดราม่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วว่า ซี อี โอ ผู้ทรงพลังชักจูงนักศึกษาวิทยาลัยผู้บริสุทธิ์ให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยอมประนีประนอม ทั้งหมดนี้เพื่อความฝันของการเป็นผู้ประกอบการช่างเป็นโศกนาฏกรรมเช่นนี้ จบตอนที่ห้าสิบ